สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำอาหารอีกแล้วนะคะ ชวนทำอาหารอาหารแบบสไตล์ง่ายๆนะคะ นี่ <laughs> มาผัดมาม่า มาผัดมาม่า แต่ว่าจะเป็นผัดมาม่าใส่ใบโหระพานะคะค่ะ เพราะว่าเอาใจคนชอบกินโหระพานะคะ เพราะการชอบกินโหระพานะคะ เอาไปใส่ในอาหารแล้วมันอร่อยดีนะ มันหอมดีนะคะ ก็จะผัดมาม่าใส่ใบโหระพาค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มก่อนนะคะ โอเค อันนี้เป็น ยำยำนะคะ เรียกมาม่าจริงๆนะคะ ยำยำรสต้มยำกุ้งนะคะ นี่ค่ะ กุ้ง แล้วเราก็จะเอาเครื่องในนี้ค่ะ เครื่องในเนี้ย ใส่ไปเลยค่ะ คือจะไม่ปรุงเพิ่มนะคะ ก่อนอื่นเราก็ทำการลวกก่อนค่ะ ถ้วยใหญ่มาลวกมาม่า ให้เขาไม่ต้องลวกนานนะคะ ไม่ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวจะเละลวกให้เขาไอ้นี่ก็พอค่ะ ให้เขายังมีความแข็งๆอยู่เนาะ มาม่านี่เป็นเขาเรียกนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรม เรียกให้ดูสวยงามนะคะ นวัตกรรมที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาสร้างเขาสร้างขึ้นเพื่อให้ทหารกินนะนะคะ สมัยก่อนนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าได้รับความนิยมทั่วโลกนะคะ เป็นนวัตกรรมที่ทุกคนรู้จักดีนะคะ มาม่า <laughs> ญี่ปุ่นเขาก็เรียกราเมงนะคะ ราเมงมีหลายแบบค่ะ แต่ของบ้านเรารู้สึกจะใส่ชูรสเยอะนะคะ ของญี่ปุ่นไม่ค่อยใส่เหมือนกันค่ะ แต่แต่ไม่เยอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำร้อน น้ำร้อนแล้วก็ครอบไว้ค่ะ มีอะไรครอบก็เอาเนี้ยครอบค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเก็บโหระพากันค่ะ นี่ค่ะ โหระพา โหระพางามเกินไปไหม นี่เก็บไปเลยเอาตามสบายเลยนะคะ การจะใส่เยอะๆนะคะ ให้มันเป็นผักใส่แทนคะน้าไปเลยค่ะ แทนผักนี่กำ นี่ฝั่งนี้เริ่มดอกแล้วค่ะ โอ้ยพริกเรา พริกเรานะคะ แวะดูอย่างอื่นก่อนค่ะ พริกคุณหนูเรา พริกคุณหนู พริกขี้หนูนะคะ อันนี้เป็น ที่ขึ้นใน ที่ปลูกในเนี่ยนะคะ ในกล่องโฟมนะคะ ได้กินแล้วตัดกินได้แล้วค่ะ แต่ว่าพอดีที่บ้านแม่มีปลูกเหมือนกันค่ะ โอ้ยมีถั่วพูด้วย เดี๋ยวไปแก้มดีดีป่ะคะ นู่นถั่วพู เดี๋ยวไปเด็ดนะ เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้นก่อน โอ้ผักชี นี่ผักชี ผักชีไปย้ายย้ายจากตรงที่มันแคละแคละมาปลูก นี่ค่ะ โตแล้วค่ะ มะเขือเราจะได้กินไหมเนาะ นี่โหระพาที่ปลูกในกล่องโฟมนะคะ สวยงามดีมากเลยค่ะ โหระพาเกิดดีเกินไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะปลูก เก็บเม็ดไว้แล้วจะรอจะปลูกแค่นิดเดียวนะคะ ไม่ปลูกเยอะค่ะ ปลูกเยอะแล้วกินไม่ทัน ไม่นึกว่าเขาจะได้ผลดีขนาดนี้นะคะ ปั่น โอเค เดี๋ยวเรา เอาเก็บถั่วไปแก้มสักนิดนึงนะคะ เก็บถั่ว โอ้ นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้เขาไอ้นี่แล้วค่ะ โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นนะ โอ้ย นี่เขาไปอยู่ฝั่งกำแพงตรงนู้นนะ เริ่มเป็นแบบ อย่างนี้นะคะ แบบนี้ตำตำอร่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันต่อ ต่อด้วยมะเขือเทศอีกนิดหน่อย นะคะ เดี๋ยวไปใส่ เพิ่งเก็บไป เก็บได้ทุกวันนะคะ ผัก กินไม่ทันนะคะ นี่ไม่ได้รดน้ำนะ ไม่ได้รดน้ำวันเดียวเหี่ยวขนาดนี้นะคะ แดดแรงนะคะ หน้าร้อน นี่ ใส่สวยงามนะคะ เก็บผักจะเลยสามนาทีนะคะ เดี๋ยว ก็เอารินน้ำออก รินน้ำออก ผักควายนะคะ โอเค ผักนี่ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดกันค่ะ ก็ตั้งน้ำมัน เดี๋ยวเปิดที่ดูดลมค่ะ น้ำมันลงไป กระเทียมสับ กระเทียมไม่ใช่กระเทียมสับ กระเทียมทุบค่ะ ใส่หมูลงไปนะคะ ประมาณสี่ห้าตอนเนี่ยค่ะ อีกนิดนึงก็ได้กำหนึ่งขีดหนึ่ง แล้วตามชอบนะคะ แต่ไม่ชอบใส่หมูเยอะ ไม่ใส่เลยก็ได้ โอเค ใส่เส้นลงไป แล้วก็ใส่ผัก ใส่กะหล่ำปีลงไปนิดหน่อยนะคะ ไข่ค่ะ ใส่ไข่ด้วย โอเค เดี๋ยวเราตัดซองไว้รอเลยค่ะ ตัดซองมาม่านะคะ ซองเครื่องปรุง เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป นี่ สองซอง ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ผมร่วงแน่ๆ โซเดียมนะ เขากินมาม่าเยอะไม่ดีนะคะ โรคไต เพราะว่าเขาโซเดียมนะ เค็ม ไตทำงานหนัก กินอะไรเยอะก็ไม่ดีนะคะ กินหวานเยอะก็ไม่ดีเนาะ คนเราก็รู้ทั้งรู้ แต่ว่าปฏิบัติยาก <laughs> อืม เสร็จแล้วเราก็จะหั่นมะเขือเทศเทศใส่นิดหน่อยนะคะ สวยงามนะคะ โอ้กระเด็น ใส่นี่ค่ะ ใส่โหระพาลงไปค่ะ อ่า ตัวเอกของเรา เนาะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเยอะๆ ไม่ได้เด็ดไว้ก่อนนะคะ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่ไปเลยใส่ไปเลย หนึ่งสวนเรากินยังไงก็ไม่หมดนะคะโหระพา เยอะจริงๆค่ะ เพราะแค่ไอ้นี่เดียวนะคะใครอยากได้นะคะใครอยากได้โหระพานะ ก็ติดต่อเข้ามานะคะใครที่อยู่ญี่ปุ่น โหระพากับไอ้นั่นค่ะ กับกะเพรานะคะ แต่ว่าเสียค่าส่งเองนะคะ แต่ว่าค่าค่ากะเพราค่าไอ้เนี่ยค่ะ ไม่คิดตังค์นะคะค่าส่งก็ อืมไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ ตามน้ำหนักมั้งคะ แต่เพื่อนๆก็คงจะปลูกโอ้ ไม่ เพื่อนๆก็คงจะปลูกผักกินเองอะนะคะเนาะ สำหรับคน ต่างแดนนะคะ ส่วนมากเขาก็ปลูกผักกินเองค่ะ นี่แค่นี้ก็ พอแล้วค่ะ เพราะว่า อันนี้ไปเดี๋ยว เละนะคะโอเคเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานค่ะหอมมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดมาม่านะคะมาม่าจะใช้รสอะไรก็ได้นะคะตามใจตามสะดวกเลยค่ะ ผัดมาม่าใส่โหระพานะคะหอมๆนะคะ อ่า แล้วก็เราก็จะมีผักแกล้มด้วยค่ะผักในสวนนะคะเขามีนิดๆหน่อยๆเงี้ยเราก็เอามากินกับน้ำพริกบ้างนะคะเอามาแกล้มกับพวกอาหาร เอามาเคียงกับอาหารเราด้วยนะคะอย่างลาบอย่างอะไรเงี้ยก็ เนี่ยค่ะได้ค่ะถ้าเขาออกน้อยๆนะคะไม่พอตำไม่พออะไรเงี้ย โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ